สบายดีโอ้ยเอ้า <laughs> ถ่ายคลิป เออ
ขอเงินใบซาวแหน่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนเนาะ มาพบกันอีกแล้วพี่น้อง กับสาวบ้านดงดอกไม้มื้อนี้ อยู่ไห่อยู่หน้าเฮาคือเก่านี่ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้อง นี่ เบิ่งเอานี่นี่ เด้เขาเจ้าพวมสิหว่านกะหว่านหว่านปุ๋ยใส่ข้าวอยู่อันนี้ หว่านปุ๋ยใส่ข้าวอยู่ โอ้ตกแห้งแท้แห้งว่า จักหน่อยสิให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งอะนะเนาะน้ำ น้ำห้วยมาก จักแห้งบ่แห้งอันน้ำบ่ทันหลวงหวยจักเทื่อปีนี้ หากะตกอันคืนนี้น้ำหลวงหวยเลย เบิ่งไหลงวก ขามฝากหวยก่อน ไปเบิ่งน้ำเลยว่ามันสิหลายส่ำใดเนาะ ไป ไปทุกคน ไปเบิ่งผู้น้ำเต็มคันไห้คันหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งได้กว่า น้ำไฟกับบักลาย โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไล่มันได้ด้างวดตัวนั้นไปอีกเลยนี่มันบอกขามหวยนี่ มันย่านน้ำสะพอน้ำหน่อยเดียวหนึ่ง นานาต้นน่ะนะ มันไปเทียงอีกเลยเออหมดขั้นครบ เบิ่งในพ่อแม่พี่น้อง น้ำห้วยมากป้าดด้าน้ำห้วยน้ำห้วยมากด้า ได้อยู่สำนี่นะ เบิ่งทุกคน ป้าดโถ เบิ่งหัวสิขาบฝากหวยได้อยู่บ่ ตากระบาบมันได้ <laughs> นี่หน่อยสิไปได้บ่เนาะ น้ำพ่วมมาบ่จักว่ะ น้ำห้วยมากหน่อย ลอยขามไปสู่ เบิ่งงัวหน่อยมันสิขามได้อยู่บ่นี่ ฮึฮึเอาเอาเอาเถ่าเถิกย่านเฮ้ยเอาเถ่าเถิกย่านเฮ้ย เบิ่งแน่น่ะอีน้อยๆน่ะมันยังไปได้เพิ่นพะย่านเป็นผู้ชายแท้ๆอะโกย เอาเอา <laughs> โอ้ยเถ่าเถิกย่าน น่ะน่ะน่ะ ฮิฮิ พูนอีน้อยๆนะมันโดดโด่งๆไปเลย เอ้า ไปนะแม่แม่ไปหมดเลย สิมาย่านเนี่ยนะ โอ้ยเอ้า ไปไปนี่ ไปเบิ่งสุเผาหน้าบ่าวตกกะ โอ้ย ถ่ายคลิป ไปใส่ ไปหาหอยนะ เออเออจังหน่อย มึงเนี่ยพี่น้องโอ้ย ตะกะสีตาเฮา สังเกตว่าหากะหวานฟุยใส่ได้นี่ นี่เห็นบ่เม็ดสีขาวๆนะ หวานพุยหวานพุย เบิ่ง สิตกจ่อมมื้อนี้สิตกกะจ่อมเอา จักสี่ไห้เพิ่นว่า โอ้น้ำเต็มคันไห้คันนาพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา บ้านน่ะว่าแปดสองหนคนสองใจเพิ่นว่า บัดมันเฮ็ดคืนนี่ห่วย
ถ่ายคลิปเพิ่น
เออ
โอ้เข่าเด้อนี่เด้อ
อืม
บอกเขานี่
ยายเขาบ่ฮู้บ่
เขาปลูก ปลูกเขารีบออกซะก่อน
เขายังอันนี้นะ
เขาเตี้ยพันแดง
เขาเตี่ยพันแดงเพิ่นว่า
เขาดอกค่ำ
เขาดอกคำ
เขาสโนนี่
ฝนก็ตกลิ้นอยู่ มาอีกเลย เขายังตัวนี้นะ
เดียวกัน
เขาเจ้าได้สะ
เจ้าอยู่
วิธีแส่ข้าวปูพี่น้องเอ้ย ตกจ่อมมือนี้ อืม อ้าวเอาใส่แนวใดปกติเฮาสิเอาลงแส่จาก สองสามมื้อเฮาจังตกอันนี้เฮาสิ ตกจ่อมเลย น้ำนี่นี่ เฮาตักน้ำใส่เต็มแล้วเฮาก็สิให้อันข้าวลีบๆมันออกนี่เนาะ ที่การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่แม่นมันสิง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ขั้นตอนการตกกล้าก็ตั้งเท่าใดขั้นตอน นี่เนาะเฮาเอาน้ำใส่แล้วเฮาก็สิให้เพื่อว่าให้ข้าวอันลีบๆนี่ออกนี่ เวลาเฮาไปหว่านมันจั่งออกทุกเม็ดทุกหน่วย ปล่อยมันเลยแล้วเว้ย นี่เหียแล้วก็มี นี่เนาะเสือเม็ดข้าวลีบๆมันออก โอ้
เขารีบมันก็บ่เอา ไก่มันก็บ่อยากกินอยู่ได้
เอาไปซีนี่สิได้อยู่นี่ บ่ได้ผู้เม็ด
สีก็ได้อยู่น้อยหนึ่ง ต้องเขา
พี่น้อง หลังจากเฮาแช่ไว้จักหน่อยเนาะ หลังจากเฮาแช่ข้าวปลูกไว้จักหน่อยแล้วก็ถาเขาขาดเขาไถ แล้วก็จั่งเอาข้าวหว่านบัดนี้ มื้อนี้สิตกอีกห้าตากะ สองตาน้อยสามตาลักใหญ่เลยนี่ เพราะมันใหญ่ตากะ นี่นะพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง น้ำก็มันหลายขนาดหน้าโน้นได้นี่ทางเทิงนี่ คุณ น้ำ เป็นน้ำห่วยมากเลยปีนี้น้ำหากับหลวงหวยเนาะ เนาะ อันนี้ก็เป่งน้ำลงใส่ตะกร้าเนาะ อย่าน้ำบ่พอเพราะว่าเฮาตกจ่อมมื้อนี้ ตกจ่อมญ้อนว่าข้าวปลูกเฮาบ่ได้แช่ไว้เนาะ สามสี่ตาเฮาตกนี่แม่นเฮาแช่ข้าวปลูกไว้สองสามมื้อก่อนแล้วเฮาจั่ง มาตกใส่อันนี้เฮา ตกเลยเนาะเฮาเอาข้าวปลูกลงมาแล้วเฮาก็จุ่มน้ำแล้วก็แช่น้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็แม่นหว่านเลยนะ เขาเอิ้นว่าตกจ่อม สิตกจ่อมอีกห้าตามื้อนี้ พอดีเป็นเก้า ตะกะตะกะเฮารวมหมดนี่แม่น แม่นสิบเอ็ดตา หน้าทุ่งใหญ่เฮ็ดหลายคน มัน <laughs> เออ โอ้ย ม่วนแล้วเนาะ ม่วนบ่ พูน ม่วนเพิ่นแล้วบาดนี่
แต่เก่งมาก
เฮ็ดหยัง
ได้หนังเลย
เลิกบ่
เด้อ
ม่วนบ่นี่นะ
มวนอยู่ มวน ไม่เอา เข้ามาหน่อย
เออโอ้ย
โอ้ยเธอขี้เกลือบอกค่ะ
เอา
เอาไว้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 โดนมาโดนมา อ้าวทุกคน มันมีน้ำนี่ถ้ามีน้ำแล้วมันจะ
เออ <laughs> เออ
นี่เหรอ